เนี่ยอาจารย์อาจารย์ถ้าบอลเด็กนี่พิมพ์ทุ่งทองคัพครั้งที่สี่แล้วยังไงครับบอลเด็กใช่ไหม
อ่าแล้วก็
ฮะ
เออเขาเหมือนกัน
บอลเด็กแล้วครับ
อ่าเป็นคู่พิเศษอ่า
ผู้พิเศษเหรอครับอ๋อ
อ่า แล้วต้องมีคำว่าทุ่งรวงทองด้วยนะ
ครับ
เออ
ทุ่งรวงทองคัพครั้งที่สี่เนาะ
อ่าแล้วก็เว้นวรรค
ดูได้เลยไหมเนี่ยวันนี้หรือดูหรือ
ยังไม่ลงยังลง
ยังอ๋อ
เพราะว่าผมยังลงของวังตะแบกไปหมดแล้วเมื่อคืนไปถ่ายงานลอยธงอีก
โอ้ ประมาณวันอะไรครับอาจารย์อาทิตย์เหมือนกันไหม
ก็สองวันประมาณสามสี่วัน
ครับ
โอเคหนูติดตามช่องของ
คนไหนไว้แล้วไม่ไหน
ลุงโกมินไว้
น่ะ
เหรออ่าก็รู้เวลาลงอะไรรู้ใช่ไหม
โกมินมันถาม
โอเค
หนูติดตาม
เออเยี่ยมมาก
ยังจำได้เลย
แล้วมันก็เด้งตลอดเลยเวลาดู
ที่
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ผมยังจำได้เลยที่ลุงไปพางหนูที่สปอร์ตซ็อกเกอร์อ่ะ
แล้วไปด้วยเหรอ
ก็ทีมหนูลุงกิงกองอ่ะ
รอบแดง
ใช่
อ๋อแล้วดูยังใน YouTube อ่ะ
ดูแล้วที่ที่หนูชนะลานบึงอ่ะเจ็ดหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
คุยวะคุยวะ
<laughs> หลังวินเตอร์เปิด ไม่ผ่านกองหลังแฟมโฟนทันไหม อธิพลตามประกบมา อธิพล แฟมโฟน สิบห้าตวัดยิงติดบล็อก บุญฤทธิ์พลขัน ออกข้างมาพลทาข้อคืนมา สมคำสาลีครับส่งเสริมเด็กชุดนี้ตั้งแต่อายุสิบขวบครับลางหมูอินเตอร์ ไล่ซับแตงโมมีไหม ไล่ซับแตงโมคู่ต่อไปมาใส่เบอร์ให้ครบด้วยครับ พบกับขนมจีบโชกุน
ติ้งก็ดูดิ
ไล่ซับแตงโมมาใส่เบอร์ให้ครบด้วยพอมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับ แต่มุมของรางหมูอินเตอร์ครับอย่างศูนย์ต่อศูนย์นี่ครับ บุญยฤทธิ์ ผ่านทันไหมลูกนี้ อธิพลโอ้โหไม่ทันครับแม่ลูกนี้ หมายเลขเก้าเสียดายนะครับพิชิตมังเหมือน
แล้วแล้วติดตามช่องเขาเขาไว้
สันติพราพลครับเจ้าของร้านทั่วไทยสปอร์ตเปิดออกมา โอ้โหบวกเคลียร์ออกไป ส่วนเสียให้ทางฝั่งทีมปั๊มโฟน
เก็บไปแล้ว
เปิดย้อนกลับไป ให้กับนพพลโคงภักดีเปิด เอาสุภชัย เป็นหมายเลขสิบแปดวัฒนาภูมิลำเปิดออกมา
ลงฟิวเจอร์
พิจรพัฒน์ศาสตร์แก้วโอ้โหตอด ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับแม่ตรงนี้ ศูนย์ศูนย์ครับเรามาลุ้นกันว่าจะมีการยิงจุดโทษหรือไม่
เอามันขึ้นรถตู้เลย มันรู้มันรู้ ก็บอกว่านี่
มา นัทพงศ์คำมิงกอง นัทพงศ์โดน ฉก ผู้สินภควัตเตรียมจานเป่า ไม่เลยแล้วไม่ต้องจุด
นะเตะเลย ไอ้ที่ก็ไม่ฟังเลยนะ
เปิดขึ้นมาของ สันติพลาพล หยอดเข้ามา ไม่ผ่านกองหลัง นพพลโคงพักดีโขกทิ้งสกัดออกข้างไป โก้โก้แล้วภาพต้นเราจะตามดูได้นะภาพของต้นที่ถ่ายไว้ตามดูไหน
สุปีชาครับ
เหรอ ลงที่เดียวเหรอไม่ลงหลายๆที่เหรอ
ลงเฟซเฟซเขาแล้วนักนักเตะรู้อยู่แล้วครับนักเตะทุกทีมรู้อยู่แล้วครับ
เออ
หนึ่งสอง สามสี่ ที่บ้านห้า
ส่วนภาพนิ่งติดตามที่เฟซของ คุณต้นสุปรีชาชัยมั่นคงภาษาอังกฤษครับ S U P R E E T H A I M A N C O N G โอ้โหสันติพลาพล บอกผิดก็บอกไปอย่างนั้นจำได้มั่ง ไม่ได้มั่ง โอ้โหมาตรงนี้กิติศักดิ์มาลัย อาทิตย์พลมงชงมาให้บุญฤทธิ์พลขันบุญฤทธิ์เข้ากลางมาให้กิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์โอ้โหตัดข้ามคานครับ
แป้งยิงแรงงี้เตะแรง
นี่บอลลูกนี้นี่ บอลลูกโน้น อะไรมึงเอาไปให้เขา
ลูกเปิดขึ้นมา ยุทธนาก้าวคล้าย ยุทธนา เปิดไกลมา สุภชัยมงสกัดออกมาครับอาจจะชงให้ นาย
เด็กไปไหนหมดแล้ว
เก่งศักดิ์มาให้ครับอดิศักดิ์ทองรักแม่ตรงนี้ เออเล่น
ลูกนี้เยอะไม่เอาลูกนี้ไม่เอาแล้วมัน มันจะแตก
อดิศักดิ์ทองรัก อ๋อ แต่ฟรีคิกครับทางฝั่งทีมรางหมูอินเตอร์ อดิศักดิ์ทองรัก
เหลือน้อยเยอะเลย ก็นี่บอลเหลือสองลูก เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่หรอกพอพอกรรมการดีเก็บ มันยังเล่นได้อยู่จริง
อัดเข้ามาโอ้โหนี่โดนหม่งเทียบมาอีกลูกนี้ โดยนพพลคงภักดี ธนพลครับธนพล โดยมง สกัดอีกครั้งหนึ่ง อดิศักดิ์ทองรัก เปิดเรียกเข้ามาโอ้โหนี่โดนดักไว้นะครับ ต่อกลับมาเอาติด โอ้โหลูกนี้กิติศักดิ์มาลัยดึงพลิกมา โดนสกัดล้มทั้งยืน
ทดสอบ ค่าโฆษณาค่าโฆษณา
พ่อชื่อเต๋าแม่ชื่อลี่ พี่ชื่อพักพี่ชื่อพักน้องชื่อพัก
โอ้โหผมว่าถูกนะเมื่อวานไม่มา
มามาแวะ เจ็บขา
ฟรีคิกของฝั่งทีมเราหมูอินเตอร์ครับ มีกิติศักดิ์มาลัยหมายเลขแปดเจ็ดอดิศักดิ์ทองรัก โอ้โหเรียบร้อยไหมโอ้โหลูกสุด ยึกยึก นิดหนึ่งนำไปแล้วเราหมูอินเตอร์ครับ กิติศักดิ์มาลัย สนุกนะครับ แปมโฟน โดนฟรีคิก โอ้โห ตัดบอลได้ เปิดออกมา วางไว้คันชิดพล ตัวต่อไปได้ซับแตงโม
แล้วก็อันนั้นขนมจีบขนมจีบยังไม่เอาใบรายชื่อมาส่งนะ
อ่าขนมจีบโจกุลรายชื่อไปแล้วขอด้วย พร้อมขนมจีบอีกหนึ่งถ้วย หวานให้มาแล้วขอบคุณมาก หนึ่งศูนย์ก็มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับ สันติพลาพล เปิดไกลมา โอ้แม่จะทุบมา ณรงค์ศักดิ์มาให้บุญยฤทธิ์ เป็นมุมของทางฝั่งทีมรางหมูอินเตอร์ครับ หมายเลขแปดกิตติศักดิ์มาลัย
แตงโมซิ่งเลยนะ แตงโมซิ่งจ่ายแล้ว
ไปทางแคบได้ครับเดี๋ยวลงศักดิ์ยิงเลยโอ้โหนี่โดนสกัดเคลียร์ออกมาได้ทันครับ
จ่ายแล้ว
แฟมโฟน
ยังพันกันตาย ล้างมือจ่ายแล้ว
เอาตรงนี้ ตัด แฟมโฟนเปิดติดมา แหวกวงล้อมมาได้แล้วจิ้มออกมาแม่ตรงนี้ ขอโทษเพื่อน เลขสิบแปดวัฒนาภูมิรำ
ไอหวานแหละ
หลังหมูอินเตอร์
ที่เขาไปเดินสายหลังกระเบื้องไป
บุญฤทธิ์ กลับหลังไปไม่มีใครครับ ติดกองหลัง ธนพลคงภักดี
ไหนก็เลยสีชมพู เขาก็ได้ที่สามหนูได้ที่สอง จำได้ ที่คนนี้ที่เขาที่ที่เขาเจอกันไหน
วัฒนาโดนสกัด
วัด วัด
บอลด้วยขอบอลด้วย
บอลบอล ทำหน้าที่หน่อยดิเฮ้ยเก็บบอลหน่อยดิ สับเลย เก็บบอลเลย เฮ้ยเปรี้ยวอ่ะ สาม
มองเข้าไป ไม่ทันครับลูกนี้ ครับแล้วผู้ตัดสิน ณัฐพลอาถรรพ์ฝ่ายนกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่ง เวลาหลังผลปรากฏว่า เราหมุยเตอร์เข้ารอบแปดเป็นทีมที่สามครับ ต้องขอบคุณทีมแฟมโฟนนะครับ แฟมโฟนที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขัน ยังมีหลายรายการครับ ที่ น้องกุลาก็มีทั้งสตรีทแล้วก็ ฟุตซอล บอลเจ็ดคน แล้วก็สตรีทสี่คนที่สนามโรงยิมอบตหนองคูลาครับ เลยลังก็มือไปนิดเดียวสิบกิโล ส่งทีมแข่งกันได้ครับ เข้าไปดูใน เพจ ฟุตบอลเดินสายกำแพงเพชรครับมีข่าวประชาสัมพันธ์แข่งฟุตบอลเยอะแยะมากมายครับ คู่ต่อไปไล่ซับแตงโมพบขนมจีบโชกุน และซับแตงโมไปใส่เบอร์ครบเลยครับ